สวัสดีครับวันนี้มาอยู่ที่หนอง บ้านดอนวังเวินพี่น้องครับ พี่น้องสะดุ้งเพิ่นกำลังรอเวลาลงครับพี่น้องครับเอาไปเบิ่งไปรุ่นน้ำกันพี่น้องมื้อนี้ หนองปลาธรรมชาติครับไปเบิ่งไปรุ่นกันครับ ครับลักษณะหนองมื้อนี้ก็ยาวยาวพี่น้อง ประมาณกิโลสองกิโลพุ่นละ นะครับลองสะดุ้งพี่น้องปลากระแตกสวดๆอยู่ นะครับ ลองสะดุ้งก็ได้ พี่น้องสะดุ้งมันก็หนาแน่นคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ เอาครับบาทแรกพี่น้องครับ มาเบิ่งมาลุ้นน้ำกันบาทนี้ยกแล้วครับ ป๊าดตั้งคน พี่น้อง ปลาขาวแตกสวดๆครับ ป๊าดผมพี่น้องครับ บาทแรก ได้พกบักไง เออ โอ้ แม่เพิ่นอยู่ฟังพี่น้องครับเอาว่าสันแตกสวดสวด แตกโคบโคบ โอ้ทางพุ่นกับพ่อทางพุ่นบาทนี่ เอาใกล้ๆเบิ่งกันนะ โอ้ทางพุ่นก็ยังโดดตรงๆอยู่
โอ้ผมเห็น หาซื้อบัตรก่อน
เอา อยู่นี่เด้สันนะ เอามีโดดครับ
เอายังไง แล้วเอาแล้ว
มองนี่ครับพี่น้องแตกสวดสวดบาทแรก โอ้โหโหป่านี่พี่ ป่าอยู่นา ป่าอยู่นาดังเอาแม่ยกเลย โอ้ ปาดบาทนี้พี่น้องมาแล้วครับ นี่
ของแท้
ของแท้ของแท้มาแล้ว ป่าตื้นแหพี่น้องอยู่นาดังครับ เอาเท่เท่ฟ้าวฟ้าวยกฟ้าวยกอีก
ของแท้ของแท้ได้วะ
แหกำลังกวน
คนคนขายคนเอาลง
โอ้ทางพุ่นก็ได้พี่น้องสะดุ้งฟังทางทางอัน ทางหลังเพิ่นพุ่นครับ เอาอีกจักบาทหนึ่งกันนะ แต่โคบบ่
เพชร เพชร
โอ้ยบาทเดียวอีหลี
มึงแน่แปลของเหนียวให้ไปแหละกูจะข้าวกับข้าวอ่ะ
บาทนี้ฟ้าวซ้ำ เอาจวด ยกบาทนี้ ฮันเดมีโดดหนึ่งไปซ้ำตัวหนึ่งสองสามสี่ ใส่ละ เหลือตัวเหลือสองตัว <laughs> เอามาลุ้นอีกบาทหนึ่ง โดดบ่โดด ผมมีหมูเดียวหันบ่ฮะ โอ้ เงียบครับป่านนี้ ปลาออกหมูเดียว โดดมาทางพี่แล้วครับ โอ้สะดุ้ง ชูชีพสีสมๆครับพี่น้อง ได้ดีดี นี่ไง มาแล้วหนึ่ง เอามาตัวเดียว
เดี๋ยวกระหัง มีแต่ขี้หิน
เอาบาทนี้ เอามีมีโดดมีโดด โอ้เหลือสองตัวครับ
โอ้รุ่นใหม่บ่ลูกพี่ โอ้เอฟเฟกต์เลย
เอามีโดดคือเก่า อ้าวบ่มี ทางนี้เด้ ทางนี้ก็บ่มี โดดเป็นโดดพี่น้องสองสามตัวก็ได้ ได้เก็บตลอดครับมังนี่ <laughs> ได้ก็มูต่อไป นี่ครับ เป็นยุคกลางห้องพี่น้องครับ โอ้ฟังพุ่นครับ
เอาเขาเจ้าก็สิเป้งว่าได้กินอีกเนาะหาว่าซั่นก็ได้ บ่พี่กายนี่ก็จังซี่บ่เคยเป็นจักเทื่อ เนาะ เออ ว่าผู้ใดเป็นอันผู้ใหญ่บ้าน
เก่งแล้วปาเนียนคือหน้าปาน โอ้ยโดดออกซ้ำตัวใหญ่
ทำไมจะลงข้างๆกันนายกไหม
คุณอาเลียนางมึงบอกนั่นอื่น
โอ้ย
ผู้ใดล่ะเว้าเอานักสิกวนตีนทำไมเนี่ย โอ้ พอยก็มีบัตรอยู่นี่ล่ะว่าว่ามีบัตรขอยมีบัตรอยู่นี่แหม่
คือบ่ได้ปลาเสร็จ
เอามามาได้นี่แม่บัตรแม่
บอกว่ามีบาทเขาเจ้านั่งอาปากก็เห็นว่านั่น
โอ้ยทางพุ่น โดดครับ
สร้างมามาอีกนะเนาะ กูอายเด้ผู้ใดเป็นลูกมึงนี่ บ่สูนลูกขวดเราเสียหัวมันซะบ่ คือกวดเราจังไหนครับไปหอดไสเรา
ไประบาดมันมีหยังล่ะตู้ โอ้ย
ตัวบักอันมันมันตัวนั้นไปหาปลาหนู
ลูกบอกว่านบอกว่าตุสัก ลูกสาวลูกบอกว่านบอก อ้าวลูกบอกว่านสิ
นั่นเดมีโดด
ป่าบ้านมึงว่ามีอะนะว่าว่าว่ากูไม่ได้ป่าอยู่ มาฆ่าซาเล้งแล้ว
โอ้มันขายบัตรมันเบาเนาะ
อืมใครบัตรกินเหล้าแล้วมาแกกซ้ำนะ
เอานี่
บักอาทิตย์กินเหล้าแล้วมึงอะแจ็ค
ตัวปลาครับ
บอกมันหากออกมาแม่บอกมันหากออกมา อันนี้มึงเล่นเหล้าเล่นเหล้าว่าซื้อบัตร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 ให้แน่น่ะนะ เว้ย
เอาแล้วตีโค้งมาทางพุ่นแล้ว โอ้โห ปลาใหญ่เข้าแล้วครับทางพุ่น
ก็เข้าพันไก่พัน โอ้ยเนาะ
เจ้าสอง
เอา
โอ้โดดออกซ้ำตัวใหญ่มันโอ้ไปซ้ำ
เอาไปซ้ำ
เห็นว่ายกสากให้โซ่ออก
แม่เพี้ยนว่าคนก็เอาซ้ำคนมันโดดออกก็ได้ อันไอ้ไปไอ้
กระดุงง่ายหลายวันพุทธาเขาสั่ง
เนาะมันไหลแล้วก็ก็เดือดเนาะ
บ่น้องใดก็หลายคือเก่าเลยนะ
เอ้ยโดดหนึ่ง
พุทธานี่หลายน้อง
อ้าตบแท้มาเลยตบสิ
เอาตี ตบขึ้นก็ได้ อุ้ยโดดออก
เพิ่นดึกปลาใช่ มาเลยป่าเลย เพิ่นละดึก
มาเถอะป่า มือท้องมาเลย
โอ้ได้ดอกเอามาหลายตากับสองตากับสองตาเหรอถึงว่าน่ะนะ
โอ้ยไปซื้ออันแบบนี้หรอกว่าอยู่กันเป็นจังหากอยู่เนาะจังหากอยู่ เขาเสื่อนกระทั่งจังแต่มันมันคอยมั้ย
แจกวันเถิน
หมานคือกันตัวหมานคือกันตัว
ปลาตองปลาตอง
ของเราเป็นโลกไปซีโร่
มึงรู้มั้งว่าไผเป็นไผอ่ะ
สองร้อยปลาไปเลี้ยง
ปลาหลายปีย่านหยาด
ปลาหลายปีเนาะย่าน
ย่านมันตายเบิดนะ
อ่าเรียบร้อยครับ ปลาตองแต้มหนึงไปแล้ว
กินมาเซี่ยวเขาดำบ่
โดดบ่บานนี้ แหวานนะโดดบ่บานนี้
คนน่ะเขาแม่ป้าตัวบางแง่เหรอ
เอาซื้อเอากระดูกมาซื้อสองร้อย
โอ้ยมีนิดหน่อยครับ
แล้วไปหากระดูกลงก่อน แต่สองร้อยโอ้ย มัน
บ่ไปบ่ไป
บ้านพ้นสูงมันสารเขาว่าสารพ้นสูงสารพ้นสูงอ่ะ สารพ้นสูงอ่ะ สามร้อย
เออเมื่อ
ร้อยบาทร้อย
ร้อยบาทดิ กันเกินร้อยคือกำไรละ
ป้าผู้ใดแม่ปลาน่ะแม่แม่แม่
โอ้ปลาตะเพียน
บ้านกุดขาเนาะกระดูกใหญ่เขาโยกขึ้นนั่นว่ามันการละมั่ง
สามร้อย ปลาอะไร
ได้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 
เมาแล้วพ่อ
เมาแล้ว
ข้าวใหญ่แท้
เอาคือบ่มี เอาครับปลาตองเขาสองตัวเลย เอาครับพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้บ้านดอนวังเวินอำเภอสว่างแดนดินครับ ก็ขอจบคลิปไปเท่านี้ก่อนพี่น้องครับ พอดีจะพากันไปธุระกันต่อ บ่ได้สรุปปลาพี่น้องมึงนะครับเด้อเพิ่นก็ บ่ได้กินนะครับพี่น้องครับบ่ได้อยากได้กิน ได้จังพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวก่อนสวัสดีครับ